วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2522 ตั้งอยู่เลขที่ 193 ถนนมาตุลี ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มีพื้นที่ 25 ไร่ 3 งาน 94 ตารางวา มีบุคลากรทั้งสิ้น 150 คน บริหารงานโดย นายอาณัติชัย จันทิวาส ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ นายสมชาย บุษะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวรวุฒิ กกขุนทศ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางพันศิรี ชูนพรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางวชิราภรณ์ เรียงไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์เปิดสอน 3 ระดับได้แก่ 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ มี 4 ประเภทวิชาคือ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาคหกรรม และประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มี 3 ประเภทวิชาคือ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาศิลปกรรม และประเภทวิชาคหกรรม 3. ระดับปริญญาตรี มี 1 ประเภทวิชาคือ ประเภทวิชาคหกรรม ตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2551 มาตรา 8 ได้กำหนดรูปแบบการจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพไว้ 3 รูปแบบคือ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาระบบทวิภาคี โดยเน้นให้สถานศึกษาอาชีวศึกษา หรือสถาบันต้องมุ่งเน้นการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีเป็นสำคัญ นัยยะแห่งการศึกษาระบบทวิภาคีหมายถึง การจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน กับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องของหลักสูตร การเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยให้ผู้เรียนใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงพิจารณาให้จัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีขึ้นเป็นหน่วยงานภายใน เพื่อสนับสนุนเร่งรัดการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาทวิภาคีในสถานศึกษาทุกแห่ง ทุกระดับการศึกษา ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ เป็นศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่ภาคเหนือ 2 มีนายอนัทชัยจันทิวาสเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ดูแล 9 จังหวัด 43 วิทยาลัยได้แก่ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดตาก จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีเขตพื้นที่ภาคเหนือ 2 มีวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านการสนับสนุน การพัฒนา และการบูรณาการ กระบวนการจัดการศึกษาอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีเขตพื้นที่ภาคเหนือ 2 สู่ความยั่งยืน
ท่านครับวันนี้มาด้วยเรื่องอะไรครับ
ครับวันนี้ที่มาเนี่ยเป็นการสร้างความเข้าใจ แล้วก็เป็นการยกระดับการจัดอาชีวทวิภาคีในเขตพื้นที่ ศูนย์อาชีวทวิภาคีเขตพื้นที่ภาคเหนือ2นะครับซึ่งมี9จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นทางผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยท่านก็ได้เชิญท่านผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการ แล้วก็หัวหน้างานทวิภาคีว่าได้สร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดทวิภาคี ซึ่งมีความสำคัญสำหรับสถานศึกษาทุกแห่งและที่สำคัญนะครับในปีการศึกษา 65 ถึง 68 นั้นเนี่ย ท่านเลขาธิการได้มีนโยบายว่าอยากให้ทุกสถานศึกษาได้รับนักเรียนนักศึกษาในระบบทวิภาคีเพิ่มขึ้นโดยมีสัดส่วนระหว่างระบบปกติกับระบบทวิภาคีนั้นเนี่ยเป็น 50-50 ให้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกสถานศึกษาจะต้องไปสร้างความเข้าใจ นะครับให้กับสถานประกอบการได้เห็นถึงความสำคัญความจำเป็นในการจัดทวิภาคีและสถานประกอบการนั้นเนี่ยเขาจะได้เข้าใจว่า เขาจัดทวิภาคีกับพวกเราชาวชีวะแล้วนั้นเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรครับ
แล้ว สิ่งที่ เราจะได้ตอบรับกลับมาเนี่ยคิดว่าเราจะได้อะไรในการอบรมในครั้งนี้
สิ่งที่จะได้รับจากการตอบรับในการอบรมครั้งนี้นั้นเนี่ยก็คือ 1 การเพิ่มปริมาณผู้เรียนในระบบทวิภาคีนะครับ 2 ละสถานประกอบการจะมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของการจัดทวิภาคีกับพวกเราชาวชีวะมากขึ้น แล้วก็ประเด็นที่ 3 สถานศึกษาในสังกัดของศูนย์อาชีวทวิภาคีเขตพื้นที่ภาคเหนือ2เนี่ยน่าจะมีความเข้าใจนะครับอย่างลึกซึ้งในเรื่องของการจัดทวิภาคีที่จะไปสร้างความเข้าใจให้กับสถานประกอบการนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองให้ได้ทราบถึงความสำคัญและความจำเป็น นะครับ สำหรับการจัดทวิภาคีครับ
ครับพูดถึงเรื่องสถานที่เป็นไงครับวันนี้มาจังหวัดนครสวรรค์
สถานที่ดีมากครับโอโถงแล้วก็สวยงาม สมภาคภูมิในการจัดประชุมสัมมนาเป็นอย่างยิ่งครับ
โอเคครับ